สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ BitcoinCrazy ครับ ประจำวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวในประเทศไทยที่เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin มาฝากกัน โดยเฉพาะเป็นเรื่องของเหมืองขุด Bitcoin นะครับ เอ่อ ต้องบอกกันว่าตอนนี้นะฮะ เว็บไซต์ข่าวที่ผมจะติดตามประจำอย่างสยามบล็อกเชนเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเข้าไม่ได้เลย ไม่เป็นไรฮะ สงสัย เอ่อ ฟ้าจะเป็นใจนะ พยายามบังคับให้ผมเนี่ยต้องไปนั่งนะฮะ อ่านข่าวนะฮะ แล้วก็เอามาสรุปมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสงสัยจากนี้ไป ถ้าเว็บไซต์ของสยามบล็อกเชนยังไม่ กลับมาปกติ ผมคงต้องเป็นอารมณ์แบบ อ่านแล้วก็มาสรุปข่าวให้เพื่อนฟัง เป็นการเล่าแบบนี้นะครับ ซึ่ง ผมก็จะเสียเวลามากขึ้น แต่ก็ ก็ดีนะ ก็เป็นการ เอ่อ เล่าข่าวนะฮะ เล่าเรื่องให้ฟัง นะ ใครที่ชอบแบบนี้ยังไงคอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของเหมืองขุดบิตคอยน์คือหลายคนเนี่ยยังไม่รู้จักเรื่องของ Bitcoin เท่าไหร่เลย แล้วก็อาจจะได้ยินเรื่องของเหมืองขุด Bitcoin ซึ่งงงว่ามันคืออะไรนะครับ รู้ตัวว่ามันมีแบบคอมพิวเตอร์ มีเครื่องมืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กินไฟมากนะ บางคนก็บอกเนี่ยออกข่าวมาว่าเนี่ยไปบุกทลายเหมืองนะ ผิดกฎหมายนะ นู่นนั่นนี่นะครับ ดูแล้วมันเป็นเรื่องแบบโอ้โหน่ากลัวจังเลย ดูเป็นแบบคล้ายๆซ่องโจรผิดกฎหมายยังไงไม่รู้นะครับ ถ้าเกิดคนไม่เข้าใจเนี่ยก็อาจจะมองไปใน ในแง่ร้ายอย่างเดียวนะครับ คราวนี้มันก็น่าจะมีคำถามว่า เอ๊ะ เหมืองขุดบิตคอยน์เนี่ย มันมีไว้ทำไม แล้วทำไมในเมืองไทยจึงมีคน แอบลักลอบขุดเหมืองกันด้วย มันมีเหมืองถูกกฎหมายด้วยนะครับ แล้วก็มีลักลอบลักลอบขุดเหมือง คราวนี้ไอ้การลักลอบขุดเหมืองแบบนี้ มันก็น่าจะช่วยตอบคำถามให้กับบางคนได้ครับว่า ที่บางคนชอบบอกว่า บิตคอยน์เนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่มีตัวตน มันไม่มีค่าหรอก สุดท้ายมันก็ จะหายไป แล้วคนก็จะนะบาดเจ็บกันนะ เจ๊งนะ แล้วก็จะง่ายๆว่าเหมือนเสียค่าโง่อะ เสียเวลา ให้เอาเวลาที่มี เอาทรัพย์สินที่มีมาซื้อทองคำ ซื้ออสังหา มาเก็บเป็นเงิน มาเก็บเป็นกองทุนดีกว่า อะไรแบบนี้นะครับ แต่คุณไม่สงสัยแล้วฮะ ถ้าบิตคอยน์มันไม่ได้มีมูลค่าอะไร ทำไมฮะ นอกจากเหมืองขุดบิตคอยน์ที่ถูกกฎหมายแล้ว ทำไมยังมีคนพยายามลักลอบทำเหมืองขุดบิตคอยน์ด้วย อย่างล่าสุดเนี่ย เมื่อวานนี้นะ รู้สึกจะเมื่อวานนี้ ตำรวจเนี่ยเขาไปลงพื้นที่ครับ ก็ไปจับครับ เป็นตึกสามคูหาเลยนะ ใน ในกรุงเทพแถวๆ เอ่อ รามอินทรา นะครับ ตัวคนที่ดูแลควบคุมเนี่ยเป็นถึงวิศวกรนะฮะ ไฟฟ้าเลย สามารถ ต่อระบบไฟฟ้านะครับต่อเองนะทำเองเข้าไปที่ตึกแล้วก็มีโอ้โห ตัวเหมืองเนี่ยมีอุปกรณ์ขุดเนี่ยเยอะมากนะหกสิบห้าเครื่องได้เลยมั้งนะครับแล้วก็แบบ ต้องมีแบบ ระบายความร้อนสารพัดครับตำรวจเข้าไปเนี่ยโอ้โหโอ้โหมันร้อนมากแล้วมันเยอะมากแล้วอยู่ดีก็มีแบบการไฟฟ้าขัดข้องนะแล้วมีควันขึ้นอะไรเขาก็กลัวว่าไฟมันจะไหม้ไหมเนี่ย แล้วก็ไม่มีต้องมีคนมาดูนะฮะเพราะว่าเขาใช้วิธีการรีโมทเอานะจากจากที่ที่มันไกลออกไปนะฮะก็ใช้กล้องตรวจจับนู่นนั่นนี่ไป สุดท้ายเขาก็สาวไปถึงคนที่ดูแลอยู่เป็นวิศวกรไฟฟ้านะครับ เอ่อ นี่แปลว่าเขาทำมานาน แล้วลงทุนไปเยอะมาก และสิ่งที่เขาได้กลับมาน่าจะมากพอสมควรครับแต่ว่าความเสียหายนี้นะฮะมันก็ประมาณสิบเอ็ดล้านบาทนะเรื่องของค่าไฟนู่นนั่นนี่นะที่มีผลต่อการไฟฟ้าของบ้านเรานะครับ แต่คุณเห็นไหมครับว่าถ้ามันไม่มีค่าทำไมครับบางคนจึงลงทุนขนาดนี้ แม้ว่าจะผิดกฎหมายก็ตาม จริงๆแล้วทำเหมืองถูกกฎหมายก็ได้นะฮะแต่ว่าเขาคงรู้สึกว่าการเสียค่าไฟแบบถูกต้องเนี่ยให้กับ การไฟฟ้าของบ้านเราตามเรทที่เขาแพงชิบหายเลยเนี่ย มันน่าจะไม่คุ้มมันน่าจะไม่คุ้มครับเพราะบิตคอยน์มันขุดยากจริงๆ ต่อให้คุณมาทำเป็นเหมืองแบบ เหมืองเถื่อนเลยนะ แต่เอาจริงครับมัน เออมันก็ดีแหละตรงที่มันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่มีมันไม่มีต้นทุนเรื่องของค่าไฟ แต่มันก็เสี่ยงเสี่ยงมากครับถามว่าได้มาแล้วมันคุ้มไหมผมก็คงว่ามันก็คุ้มแหละ แต่ถ้าเกิดโดนจับอย่างนี้คงไม่คุ้มแล้วล่ะน่าจะ เอ่อโดนหนักอยู่พอสมควรนะครับ นี่แหละฮะเรื่องนี้มันทำให้หลายคนที่มองว่า Bitcoin นั้นไม่มีค่านี้ต้องกลับมาคิดใหม่นะฮะถ้ามันไม่มีค่าทำไมเขาจึง มีเหมืองขุด แล้วเหมืองผิดกฎหมายก็มีถูกกฎหมายก็มีถ้ามันไม่มีค่า วันนี้นะฮะ ทำไม ประเทศไทยเราตอนนี้กำลัง จะ เปลี่ยนกฎหมายนะมีการออกกฎหมายนะฮะยอมรับในเรื่องของเหรียญ ยู เอส ดี ที คือหรือว่า stable coin แปลว่าเขาสนใจเรื่องของ cryptocurrency มากขึ้น มันมีการยอมรับที่มากขึ้นในต่างประเทศมีการยอมรับมีการเข้ามาถือ Bitcoin นะถือคริปโตเป็นกองทุนสำรองกัน นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับ ผมอยากให้หลายคนที่ไม่เข้าใจเรื่องของ Bitcoin ครับศึกษามันให้ดีเชื่อไหม ยังมีคนที่เข้าใจผิดว่า Bitcoin อ่ะ มันคือเหรียญ ทุกเหรียญเลย อ่าอย่างผมไปเห็นเห็นโพสต์ของอาจารย์ตั้มอาจารย์อาจารย์อาจารย์ตั้มพูดประมาณว่ามีคำถามมาถามเขาบอกว่า อาจารย์เนี่ยผมมาซื้อ Bitcoin ไว้นะ มีเหรียญ อะไรนะ เอ่ออะไรสักอย่างอะเหรียญเหรียญโซลาน่ามั้ง แล้วก็มีอะไรสักอันหนึ่งอะเขาบอกเนี่ยผมซื้อไว้แล้วคือยังมีคนเข้าใจว่าไอ้เหรียญพวกนั้นนะครับมันคือ Bitcoin คือเข้าใจว่า Bitcoin คือเหรียญทุกๆเหรียญไม่ใช่นะฮะ เหรียญแต่ละเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่า cryptocurrency มันคือสกุลเงินดิจิทัลนะครับ บิตคอยน์ก็คือเหรียญบิตคอยน์ เหรียญอื่นๆก็คือเหรียญอื่นๆไม่เกี่ยวกันเนี่ยแค่นี้คนยังไม่เข้าใจเลยครับเพื่อนๆเมื่อ ผู้คนไม่เข้าใจ เขาก็จะ สูญเสียโอกาสครับในการที่จะเข้าถึง ตัวเหรียญ Bitcoin หรือว่าแหล่งความรู้ต่างๆนะฮะที่มัน ที่มันแบบ มีประโยชน์สำหรับเขาแต่พอเขาไม่เข้าใจปุ๊บเขาอาจจะปิดกั้นตัวเองไปเรียบร้อยแล้วว่าเอ้ย ไม่เอามันผิดกฎหมายมันไม่ดีมันน่ากลัวมันไม่มีค่าอะไรอย่างเงี้ย ผมอยากให้หลายๆคนลองเปิดใจดูนะครับเอาจริง คือเปิดไม่เปิดแล้วแต่คุณอ่ะมันเป็นสิทธิ์ของคุณอ่ะแต่ถ้าคุณคุณถ้าเกิดคุณไม่เปิดเปิดใจเรียนรู้อ่ะ คุณจะพลาด เยอะมากคุณเสียเสียโอกาสสูญเสียโอกาสเยอะมากคุณอาจจะสูญเสียสูญเสียประโยชน์โอ้ยลิ้นพันกัน คุณจะสูญเสียโอกาสที่จะถือครองเหรียญ แล้วก็ เสียเสียหายจากมูลค่าของมันที่ที่มันเพิ่มขึ้นแล้วคุณซื้อซื้อไม่ไหวอ่ะซื้อได้น้อยลงมากหรือบางทีซื้อไม่ได้เลย นะครับวันหนึ่งคุณอาจจะ อยากจะ ร้องไห้อยากจะทุบหัวตัวเองทำไมกูไม่มีบิตคอยน์วะทำไมกูไม่มีเหรียญเหรียญนั้นเหรียญนี้วะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะวันที่วันที่ราคามันสูงขึ้นไปมากๆแล้วก็ โลกเนี่ยยอมรับมันมากขึ้น ซึ่งมันมีการคาดการณ์กันนะครับว่าภายใน ห้าถึงสิบ ปีจากนี้ สกุลเงินดิจิทัลจะถูกนำมาใช้ในโลกนี้อย่างจริงจัง นะครับเพราะว่าเทคโนโลยีมันมาแล้วไงฮะ เรื่องของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ เอ ไอ ต่างๆมันเริ่มมาโลกกำลังเปลี่ยนไปสู่ยุคของ เอ่อ เอ ไอ ยุคของหุ่นยนต์ที่จะมาแทนที่มนุษย์ในหลายๆอย่างด้วย รวมถึงในเรื่องของระบบการเงินมันก็ต้องเปลี่ยนไปสู่โลกที่ ไม่ใช้เงินกระดาษหรือว่าเงินที่เป็นตัววัตถุและจะไปเปลี่ยนเป็นเป็นระบบดิจิทัลแทน มันหนีไม่พ้นหรอกครับที่จะต้องพูดถึงเรื่องของ cryptocurrency นะ อย่างนั้นก็ ยังไงก็ช่วยศึกษากันด้วยนะครับ เนี่ยข่าวก็ออกทนโทษเนาะมีให้เห็นตลอดเวลา เรื่องเหมืองขุดในไทยเนี่ยโดนจับกันมาเยอะแล้วนะฮะทางใต้ก็โดนนะฮะทางเหนือก็มีนะฮะที่กรุงเทพก็มีมันเยอะไปหมดเลยคุณไม่สงสัยกันหรอ ถ้าบิตคอยน์ไม่มีไม่มีราคาไม่มีค่าอะไรเลยเขาจะทำกันทำไม เออ คิดให้ดีสินะฮะฝากไว้ก็แล้วกัน วันนี้ก็ถือว่าเอาเรื่องของ เหมืองขุดแบบผิดกฎหมายมาเล่าให้ฟังเนาะยังไงเผื่อว่าเพื่อนๆจะ ฟังแล้วเออรู้สึกว่าเฮ้ย ต้องหันมาศึกษามันแล้วล่ะ Bitcoin เนี่ยนะครับก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะจากนี้ไปสงสัยรายการนี้คงจะเป็นรายการเล่าข่าว <laughs> รายการพูดคุย นะครับแบบเป็นกันเองอย่างเงี้ยสบายๆนะครับอ้อผมลืมไปก่อนจะจากกันอัปเดตนิดนึงนะฮะวันนี้ ราคา Bitcoin นะครับตอนนี้นะวันที่ณวันที่สิบหกนะครับแต่คลิปออกสิบเจ็ดนะณวันที่สิบหกเนี่ยเวลาเย็นๆแล้วครับ สี่ห้า โมงเย็นของไทยแล้วนะ Bitcoin อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับ ราคายังคงทรงตัวอยู่ประมาณนี้นะเป็น sideway แปดหมื่นสองพัน แปดหมื่นสามพัน แปดหมื่นสี่พัน แบบนี้ ยังไม่ร่วงไปไหนนะฮะไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยนะครับยังไงก็ใครจะ ดี ซี เอ ก็เข้ามานะเก็บกันก็แล้วกันนะครับฝากติดตาม BitcoinCrazy ด้วยครับบ้าใครสุดเรื่องของ Bitcoin ครับเจอทุกวัน แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับที่ YouTube แล้วก็ Rumble THAITOWN Channel นะครับคอนเทนต์ดีๆของไทยทั่วโลกครับเพราะทุกที่มีคนไทยแล้วก็ ผมแชร์คลิปนี้ไปที่ Facebook Fanpage zacknowbody ด้วยเขียนเหมือน ไอ จี ตรงนี้ครับ แต่ว่าเว้นวรรคนะ Zac เว้นวรรคแล้วก็ Nobody นะครับ หาในใน Facebook ได้เลยนะครับ ส่วนใครอยากติดตามการไลฟ์สด เจ็ด วันนะครับของผมพูดคุยหลากหลายเรื่องราวมาก แล้วก็เปิดรับ guest ขึ้นหน้าไมค์กันด้วยนะครับ ก็ไปตามที่ TikTok นะครับกูไม่ใช่ Life Coach นะครับ ส่วนใครอยาก support กันก็ทำได้เลยทุกช่องทางนะครับ หรือว่าจะเป็น True Money ที่เห็นตรงหน้าจอก็ได้ หรือว่า Bitcoin Lightning Network นะครับ ส่วนใครอยากซื้อ Bitcoin สแกน คิว อาร์ Code ตรงมุมหน้าจอนะครับ กับ Bybit นะครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับผมผมทำมาให้แล้วนะครับ วันนี้ BitcoinCrazy ลาไปก่อน ฝากไว้นะฮะ อย่าขุดเหมืองเถื่อนนะครับ อันตรายนะฮะ เดี๋ยวตำรวจจับนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ